จงมีชีวิตในวันต่อวันอย่างธรรมดาเก็บเกี่ยวใครคว้าแค่เพียงที่ไว้แล้วใจไม่เจ็บช้ำและภูมิใจกับสิ่งที่ทำ รวมทางจดจำแต่สิ่งที่ดีไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้เราอาจจะมีโอกาสอีกไหมขอให้เราเป็นหนึ่งคนเมื่อแกเชราที่มองขอฟ้าเมื่อสุริยกํากำลังจะตกพื้นแล้วไม่มีสิ่งใด ติดอยู่ในใจที่เคยลงนึ่งทำได้เพียงแค่ยืนโบกมือให้กับความลังที่มันงดงามเพียงแค่นั้น